เทคนิคการทำ TOEIC Part หก นะคะอ่ะ Part หกอะค่ะ จริงๆแล้วอะมันประกอบไปด้วยทั้งเป็นเรื่อง grammar แล้วก็เป็นเรื่องของคำศัพท์ แล้วก็เป็นเรื่องของการอ่านนะคะ ทีนี้ผู้เรียนนะคะก็จะต้องวางแผนดีๆว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนแบบไหน ฉันจะเลือกทำอะไรนะคะสำหรับผู้เรียนที่อาจจะบอกตัวเองว่า พี่ลิ้นจี่คะเอ่อ คิดว่าค่อนข้างแม่น grammar ค่ะ อันเนี้ยผู้เรียนก็ควรที่จะไปทำแบบข้อ ร้อยสามสิบสอง นะคะ แต่อย่างไรก็ตามต่อให้มันจะเป็นข้อ ร้อยสามสิบสอง มันก็คือการอ่านถูกป่ะ เราก็อาจอาจจะแอบทำข้อ ร้อยสามสิบสี่ ก็ได้ หรือถ้าแวบแรกที่ผู้เรียนอ่านอะแล้วผู้เรียนเห็นว่า เออ เบอร์ เบอร์ ร้อยสามสิบเอ็ด กับเบอร์ ร้อยสามสิบสองอะเป็นสิ่งที่ฉันตอบได้ เป็นพี่ลิ้นจี่ก็จะทำแค่ สอง ข้อก่อน คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการทำ TOEIC มันขึ้นอยู่กับเวลานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเวลา part เนี้ยมันมีจริงๆมันได้แค่ แปด นาทีเองอะแล้ว part ห้ามันได้ สิบสอง นาทีนะคะ อ่ะทีนี้ เวลาเราทำใช่ไหม วิธีการทำก็คือเอาง่ายๆเลยคือว่าเวลาเราเห็นอย่างเงี้ยเราเอาประโยเราเอาคำอะที่ที่เราอ่านออกที่สุดนะคะอ่ะสมมติเลยเอาพี่ลิ้นจี่เลยพี่จีอ่าน equipment ออก พี่ลิ้นจี่ก็จะไม่พูดเป็นคำว่า equipment หรอก พี่ลิ้นจี่จะใส่เข้าไปเลยว่าเครื่องมือนะคะ เสร็จแล้วจุดอ่อนที่สุดนะคะของผู้เรียนคือผู้เรียนอ่ะจะอ่านไม่ทั้งประโยคอ่ะพี่ลิ้นจี่ก็ต้องอ่านทั้งประโยคนะคะ Our trains มี ทีนี้พี่ลิ้นจี่แนะนำว่าแต่คำว่า have อ่ะก็คือพูดคำว่ามี Our trains มีเครื่องมือที่คุณต้องการ to transport your bike บางคนบอกว่าพี่ลิ้นจี่คะ พี่ลิ้นจี่อ่านออกทั้งประโยค พี่ลิ้นจี่ก็รู้สิคะ แต่ว่านี่ไงไม่ได้ไม่ได้อ่านออกให้น้องๆฟังทั้งประโยค น้องๆลองดูสิคะว่าน้องๆเข้าใจไหม Our trains มีเครื่องมือที่คุณต้องการ พี่ลิ้นจี่อ่านแค่ประธานกับ verb นะคะที่อ่านเป็นภาษาไทยนะคะ ที่คุณต้องการในการ transport your bike นะคะอ่าผู้เรียนคนไหนอ่ะคิดว่าข้อนี้ก็เป็นข้อที่ถูกถูกไหมคือเครื่องมือที่คุณต้องการที่จะลำเลียงหรือว่าขี่ไบค์ของคุณนะคะอ่าอันนี้ก็คือได้หนึ่งข้อแล้วคือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอ่ะข้อต่อไป หนึ่งร้อยสามสิบสองอ่ะมันก็จะมีสองแบบก็คือว่าผู้เรียนรู้หรือเปล่าว่าคำนี้แปลว่าอะไร สมมุติว่าผู้เรียนรู้แล้วว่าคำนี้แปลว่าต้องการอ่ะวิธีที่ผู้เรียนทำก็ทำเหมือนกันก็คือผู้เรียนอ่ะก็จะไม่ไม่พูดเป็น require ผู้เรียนก็จะแบบ when booking your ticket just remember that reservations ต้องการอ่ะ for both you and your bicycle อ่ะทีนี้เวลาอ่านอ่ะอย่าไปอ่านแบบเป็นแบบเหมือนอ่านไม่เป็นประโยคใช่แบบอ่านบอกว่าต้องการสำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกถูกปะแต่อย่าลืมว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีประธานก็คือ reservations reservation ต้องการสำหรับ คุณและจักรยานของคุณ ซึ่ง reservations เนี่ยมันต้องการไม่ได้ มันถูกต้องการ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ C กับ D dog เพราะว่า C กับ D dog เนี่ยเป็น passive voice อ่ะ ดูดีๆ ต่อไป วิธีการดู tense ง่ายมาก ทำตามนี่คือเทคนิคใหม่เลย คิดว่าประโยคนี้ที่คุณอ่านอะเป็นประโยคอดีตหรือปัจจุบัน ขอโทษ คิดว่าประโยคที่คุณอ่านอะเป็นประโยคอดีตหรืออนาคต อ่า นี่คือการตัด choice นะ คือแทนที่คุณจะถามว่าประโยคนี้ควรเป็น tense อะไร คุณต้องถามว่าประโยคนี้ควรที่เป็นอดีตไหม กับเป็นอนาคตไหม อ่ะ เราก็อ่านใหม่ เมื่อเอ่อ booking your ticket ต้องจำไว้ว่าการจองเนี่ยต้องการนะสำหรับคุณ คุณคิดว่าอันนี้เป็นประโยค past tense ปะล่ะ อ่ะ ก็ไม่ใช่ใช่ปะอ่ะ ไม่ใช่ก็ตัด were ทิ้ง ก็ตอบ C cat อันนี้ก็คือเทคนิคที่ทำนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อ หนึ่งร้อยสามสิบสาม Reserve your bicycle spot. There are a limited number of storage racks on each train. อ่า เห็นปะคือต้องอ่านให้จบสิ Reserve your bicycle spot early แรกเริ่มเลยนะ จองไว้นะ จองที่คุณจะ park bicycle spot ของคุณเลยนะ อ่ะ you are resp นี่กำลังจะถามข้อ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถูกปะเราต้องอ่านอย่างน้อยประโยคนึงทั้งข้างหน้าและข้างหลัง โดยที่ยังไม่ดู choice นะ You are responsible สำหรับอะไรก็ไม่รู้ bike คือเวลาเราอ่านอะอย่างเช่น stowing อะเราไม่รู้จักเราก็ต้องอ่านว่า you are responsible สำหรับอะไรก็ไม่รู้จักรยานอย่างปลอดภัย เวลาอ่านอะคืออ่านยืดเสียงอ่านทั้งประโยคนะคะเอ่อคุณรับผิดชอบต่อการอะไรก็ไม่รู้จักรยานของคุณอย่างปลอดภัยอ่ะ Lakeview does not take responsibilities for bicycle loss เห็นไหมเขาไม่ได้รับผิดชอบต่อจักรยานของคุณ เพราะฉะนั้นช่องว่างก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ หรือกำลังจะต้องพูดว่า Lakeview อ่ะเขาไม่ได้รับผิดชอบนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนดี ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรที่ไม่เหมือนตรงนี้กับตรงนี้ก็ตัดทิ้ง เช่น folding bicycle have become common พับจักรยานก็ไม่เกี่ยว อันนี้ก็จะเป็น you must also supply own bike lock เห็นปะมันก็คือเกี่ยวกับ responsible ของคุณ เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้มันปลอดภัย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเทคนิคการทำ part หก แบบรวดเร็วลองทำกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะอ่ะสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างได้ grammar ใช่ไหมคะ ทันทีที่นาฬิกาที่เราจับอะคือหนึ่งเรื่องอะมันควรที่จะประมาณสองนาทีใช่เปล่าเราก็อาจจะแอบมามองในสิ่งที่เราคุ้นเคยก็ได้ เช่นเออหลังขี่เห็น your หลัง your ตามด้วย noun นะคะ ก็มาตอบเป็น Appreciate your support จริงๆอ่ะมันก็ต้องอ่านอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่า appreciate your supporter อะใช่ป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะมันก็ยังอันตรายอยู่ดีนะคะอ่ะแต่ทีเนี้ยข้อนี้อาจจะแบบแย่นิดนึงคือตรงที่แบบโอ้โฮตรงนี้มันไกลจากข้างบนมากอะคือจริงๆก็ต้องอ่านอะใช่ไหมคะอ่ะอ่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำ TOEIC Part หกอะคือยังไงอะพี่ลิ้นจี่แนะนำว่ายังไงเราก็ต้องอ่านแหละเพราะว่าอ่านยังไงก็ได้ให้มันถึงร้อยสามสิบเจ็ดอะเราก็เริ่มทำหรือถ้าเกิดสมมุติเรามีเวลาน้อยเราก็อ่านให้ถึงร้อยสามสิบหกแล้วเราก็เริ่มที่จะเริ่มทำนะคะ For the last three years พวกเรา charge price เราเราคิดราคาเห็นเปล่าคือเวลาเราอ่าน grammar ประธานกับ verb อะเราควรที่จะว่าเราคิดราคาแบบนี้ อ่านยิงตาไปสุดท้ายเราคิดราคาสำหรับอ่าผลิตภัณฑ์ของพวกเราใช่ไหมคะ เช่น cake pies cookies and brownies อ่านซ้ำพวกเราคิดราคาสำหรับเห็นไหมคะพวกเราคิดราคาแล้วก็มาที่สำหรับ pie cookies brownies ของเรา พวกเราเสียใจที่จะบอกว่า raise price สำหรับ our raw ingredients เนี่ยบังคับให้พวกเราขึ้นราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอาใหม่ พวกเราเสียใจนะคะที่จะบอกว่าพวกเราเสียใจ พวกเราเสียใจที่จะบอกว่าราคาเห็นไหมหลัง that เอาตัวสุดท้ายราคาสำหรับสำหรับอีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เช่น sugar ราคาสำหรับอะไรก็ไม่รู้ เช่น sugar แล้วก็ fruit บังคับให้พวกเราเนี่ยขึ้นราคา raise our price by five percent อ่ามีตรงนี้ effective จำไว้เลยนะคะ five percent มีประสิทธิภาพหรือมีการเริ่มทำงานเนี่ยคือ August the first อ่ะมีสตินิดนึงต่อให้สมมติตรงนี้เราอ่านไม่ออกไม่เป็นไร We have made พวกเราได้ทำ every attempt เพื่อหลีกเลี่ยงเห็นไหมคือถ้าเกิดสมมติเราพูดประธานกับ verb เป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้การอ่านง่ายขึ้นถึงแม้ว่าเราไม่รู้แม้กระทั่ง attempt แปลว่าอะไรนะคะ พวกเราได้ทำ every attempt เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการขึ้นราคา price increase อ่าเห็นภาพนะคะโอ้พวกเราได้มีการหลีกเลี่ยงแล้วนะคะที่จะขึ้นราคา We refuse to compromise พวกเราปฏิเสธไม่ได้ที่จะอะไรอ่าก็คือมันดูเหมือนกับว่าเออมันมีทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง แต่พวกเราเนี่ยก็ refuse นะคะปฏิเสธไม่ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือการขัดแย้ง อันนี้คือการขัดแย้งก็จะต้องเป็น therefore นะคะสำหรับผู้เรียนที่ไม่ค่อยรู้ศัพท์เนี่ยร้อยสามสิบหกผู้เรียนอาจจะทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะประโยคต่อไปหา verb ค่ะ หา verb คือ will allow เวลาเราอ่านเราอ่านแบบนี้นะ การใช้ ถ้า verb ing ขึ้นต้นประโยคนะคะ ให้น้องๆทุกๆคนเนี่ยอ่านว่าการ การใช้ การใช้อะไร การใช้ ingredient จะอนุญาตให้เราให้ delicious dessert desserts นะคะอ่ะการใช้ ingredient การใช้ ingredient จะอนุญาตให้เรา ให้เราให้ขนมที่อร่อย have come to expect อ่ะนะคะ เพราะฉะนั้น ร้อยสามสิบเจ็ด มันก็จะต้องเกี่ยวกับการที่ขึ้นราคาใช้ best ingredient กับอีกอันหนึ่งคือเราขอบคุณ เราขอบคุณ อ่ะ ต้องเกี่ยวกับอะไร Our product are healthier than traditional baked goods ไหม We believe you will see that our products are still in great values อ่ะ อาจจะใช่ Our effort to stay profit have not been success อันนี้คือความพยายามที่จะมีผลกำไรเนี่ย มันไม่ไหวแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วแหละ เพราะตรงนี้มันมาถึงเกี่ยวกับเรื่องของการขอบคุณ แล้วก็มันมาถึงเกี่ยวกับเรื่องเขาบอก เฮ้ย การที่เราใช้ ingredients ที่ดีที่สุดเนี่ย จะอนุญาตให้เราให้ขนมหวานนะคะ เอ่อ provide delicious dessert your restaurant guests have come to expect อ่ะ ไม่ใช่ข้อ C แน่นอน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น we believe you will see that our products are still a great values นะคะ เราก็เลย appreciate ขอบซาบซึ้ง และ look forward to continuing to serve you ก็คือ look forward ก็คือ เอ่อ ยินดีแล้วก็มองล่วงหน้าที่จะ อ่า serve คุณอย่างต่อเนื่องนะคะ อันเนี้ยก็เป็นวิธีทำ part ที่ หก มันจะค่อนข้างมีหลายมิติ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเราคือใคร และเราก็จะต้องเลือกให้ได้นะคะ ว่าจะทำข้อไหนและไม่ทำข้อไหนนะคะ มากันข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ อย่างเดิมค่ะ ถ้าเกิดสมมติผู้เรียนคนไหนมีความรู้ grammar เพียงพอนะคะ ผู้เรียนสามารถแวะไปดูตรง your ได้นะคะ แวะไปดูตรง your ได้ ผู้เรียนก็จะเห็นว่าหลัง your ปกติมันต้องตามด้วยคำนามนะคะ มองไปจนสุดค่ะ คือ assistance นะคะ และตรงนี้ต่อให้ผู้เรียนจะไม่รู้นะคะว่า assistance แปลว่าความช่วยเหลือเนี่ย ผู้เรียนก็ต้องรู้ว่าสุดทางของ your เนี่ยคือคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็คือ adjective ถ้าเอาตามกฎที่เคยเรียนกันมานะคะ พี่ลินจีจะบอกนักเรียนว่าเวลาดู choice นะคะ ดูที่ ly ก่อนค่ะ เพราะข้างหน้าตรงนี้จะเป็น adjective นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สอบเป็น generous assistance ก็คือความช่วยเหลือที่แบบ แบบมีน้ำใจนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะข้าม ร้อยสามสิบเก้า ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเอ็ด ได้โดยที่ปราศจากการอ่านนะคะ แต่ถ้าเกิดผู้เรียนคนไหนกำลังไม่มีเวลาเพียงพอ ผู้เรียนอาจจะสามารถทำ ร้อยสี่สิบเอ็ด ได้โดยการที่อ่านประโยคข้างหน้าของ ร้อยสี่สิบเอ็ด อ่า ร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า ลองอ่านกันดู สมมุติว่าผู้เรียนอยู่ในกรณีที่ไม่สามารถทำอ่านทุกอย่างได้นะคะ อย่าลืมนะคะ พี่จีอ่านประโยคและ verb เป็นภาษาไทยนะคะ I will consult I will consult ฉันจะปรึกษาเว็บไซต์ที่คุณแนะนำ เห็นไหมคะ เพราะเนื่องจากว่าเธอแล้วก็ recommended เนี่ยเป็นประธานแล้วก็ verb เพราะฉะนั้นอ่านภาษาไทยที่ for ก็อ่านภาษาไทยเช่นเดียวกันนะคะ I will consult เว็บไซต์ที่เธอ recommend สำหรับ job opportunities as you also suggested I will จุดๆๆ membership อ่ะ I will จุดๆๆ membership ฉันอะไรสมาชิก ฉันอะไรสมาชิก ก็คือฉันจะปรึกษาเว็บไซต์ที่คุณแนะนำเห็นไหมคะ เราขึ้นเสียงลงเสียงเนี่ยเพื่อให้เอื้อต่อการเข้าใจและอินบริบทมากขึ้นนะคะ I will consult นะคะ เว็บไซต์ที่คุณแนะนำสำหรับ job opportunities ฉันจะอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ สมาชิกในเมื่อ verb มันไม่มีให้อ่านใช่ปะเราก็จะต้องอ่านกรรม ฉันจะอะไรก็ไม่รู้สมาชิก I ซาบซึ้งข้อมูลที่คุณแชร์มาก ๆ เลย เพราะฉะนั้น ร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย มันก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นส่วนหนึ่งของ membership อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับ my membership expire เพราะว่าคนนี้ยังไม่เคยสมัครนะคะ I will giving presentation ก็ไม่เกี่ยว เพราะว่ามันก็จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นสมาชิกนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ I look forward to networking with other professional in the field ถามว่าเป็นเป็นเพราะนี่มันเป็น keyword หรือเปล่า ไม่จริงนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอา keyword เป็นตัวตั้งเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวกับเรื่องของฉันก็หวังเอ่อ look forward นะคะเอ่อ waiting forward เนี่ย look forward นะคะ ที่จะมีประสานสัมพันธ์ networking with other professional in the field นะคะอ่ะร้อยสี่สิบเอ็ด ตอบ A ทีนี้พอมาตรง ร้อยสี่สิบ เราก็จะมีเทคนิคนิดนึง จริงๆ น้องๆ ตรง ร้อยสี่สิบ อ่ะ น้องๆ แค่อ่าน I นะคะ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็อ่าก็คือเหมือนกับเรามีคำว่า หนึ่ง แล้วก็สมาชิก เสร็จแล้วก็เอาความเป็นคนไทยเนี่ยค่ะ ภาษาไทยเนี่ย ฉันคิดว่าฉันจะอะไรกับสมาชิก สมาชิกที่กลุ่มนี้นะคะ ก็คือไม่ใช่ advertise สมาชิก ไม่คาดการณ์สมาชิก ไม่แก้ไขสมาชิก ก็จะเป็นพิจารณาการเป็นสมาชิก membership นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครทำข้อร้อยสามสิบเก้าไม่ทันก็ไม่ต้องทานทำนะคะ ทุกๆอย่างเนี่ยมีแค่ สอง นาทีในการทำนะ Thank you for taking your time to meet with me about careers in the aerospace industry ขอบคุณนะคะที่ใช้เวลามาพบกับฉัน You อะไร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 มันดีอะโอ้โหเป็น ของคุณนี่มันดีมากเลยก็คือ insights น้องบอกว่า เฮ้ย improvement ไงพี่จีมันดี ไม่ใช่ ถามจริงๆ คนที่อ่านอะเนี่ย Dear Mister Abadi เนี่ยเขามาพัฒนาเหรอ ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ เขาก็ขอบคุณ insights ก็คือความรู้ในเชิงลึกนะคะ เนี่ยก็คือวิธีการทำก็คือสรุปง่ายๆ คือจะต้องอ่านประธาน verb กรรม จะเอาอะไรเข้าไปใส่ก็ต้องประธาน verb กรรมให้ครบ อย่าไปอ่านแค่ข้างหลังเช่นเออ improvement การพัฒนามันดีไม่ใช่ ต้องอ่านว่าต้องอ่านว่าอะไรนะสิ่งที่คุณแนะนำมาเนี่ยมันดีคือ insights นะคะ เพราะเนื่องจากว่าเนี่ยเขามาคุยกันเมื่อวานนะคะ อ่ะนี่ก็จะเป็นวิธีการทำข้อ ร้อยสามสิบเก้าถึงร้อยสี่สิบสอง นะคะ